สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการบันทึกรายการค้านะคะ วันที่ 11 มกรานะคะ วันที่ 11 มกรานะคะ ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระ INVOICE ขายเลขที่ SI นะคะ 001 00002 นะคะ จาก The V School ได้รับเช็คเลขที่ 8829817 ธนาคารไทยพาณิชย์สาขานครปฐมลงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 60 นะคะ รับชำระจำนวนเต็มค่ะ ต่อไปเราไปทำการบันทึกได้เลยค่ะ ไปเลือกตรงที่ระบบลูกหนี้นะคะ Workflow ค่ะ เลือกตรงที่ใบเสร็จสินค้านะคะ โอเคค่ะ จะมีรายการเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะคะ กดเพิ่มค่ะ เลขที่อ้างอิงเราไม่นะคะ เราไปตรงที่วันที่ค่ะ 11/01/60 นะคะ ลูกค้านะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ ลูกค้าของเราวันที่ 10 ก็คือ The V School นะคะ กด Enter ค่ะ กด Yes ค่ะ ต่อไปมาตรงที่ Type นะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ เลือก SI นะคะ มาตรงเลขที่ค่ะ ใส่จุด Enter ค่ะ กดเครื่องหมายถูกนะคะ เลือกค่ะ ถ้าสมมติว่ามีอะไรเด้งขึ้นมานะคะ ที่เขาบอกว่าให้ไปเติมจำนวนบาท ให้มาเติมตรงนี้นะคะ ตรงหน่วยเงินนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นคือว่า ตัวคนอัดเองเนี่ยไม่ได้เติมตรงหน่วยเงินนะคะ ก็เลยไม่มีอันนี้ขึ้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรเหมือนกันค่ะ กด ตรงต่อไปก็ไปที่ รายการรับนะคะ ใส่จุดค่ะ Enter ประเภท เอกสารธนาคารนะคะ ใส่จุดค่ะ Enter ค่ะ เราเลือกเป็น CL นะคะ ต่อไปมาตรงเลขที่เช็คนะคะ เลขที่เช็คของเราจะเป็น 8829817 นะคะ วันที่เราจะมาเปลี่ยนตรงที่วันที่เช็ค เอกสารตรงนี้นะคะ โดยเราบอกว่า ลงวันที่ 1 กุมภาเราก็จะใส่ตัวเลขไป 01 010260 นะคะ ผู้รับเช็ค The V School ต่อไปตรงรหัสธนาคารนะคะ เนื่องจากว่าถ้าสมมติว่าเราไม่รู้นะคะ เราเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เราใส่ S ไปก่อนนะคะ ไทยพาณิชย์จะเป็น SCB นะคะ กดโอเคค่ะ สาขาของเราคือนครปฐมนะคะ Enter ค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็กด Save ค่ะ กด F10 ค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นมาให้เราดูนะคะ เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วก็กด F10 ค่ะ เราไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ กด Escape ออกค่ะ นี่นะคะก็จะมีรายการเพิ่มขึ้นมาอีกรายการหนึ่งนะคะ กด Escape ออกค่ะ รายการวันที่ 11 ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ